สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมนะครับจากคลิปเมื่อเช้า คลิปนี้มีอะไรมาพูดถึงกันบ้างนะครับ ก็หลักๆเนี่ยเป็นในเรื่องของการคาดการณ์เกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงในเกมที่เราจะพบกับเวสต์บรอมในคืนนี้นะครับ ซึ่ง เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยได้มีการจัดเกี่ยวกับสิบเอ็ดผู้เล่นคาดการณ์อย่างไรกันบ้าง มีสามนักข่าวด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ มีอะไรน่าสนใจ มากันที่ซามูเอลลักเคิร์นก่อนนะครับ นักข่าวคนแรกเนี่ยก็บอกว่า ก็มีโอกาสนะครับที่ โอกาสเนี่ยจะเป็นของดีเนลสันที่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในเกมวันนี้นะครับ แล้วก็แนวรับเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลนั่นแหละว่าตัวเซเบ้น่าจะพร้อมมากกว่าเซนเตอร์คนอื่นๆนะครับ ก็คือดินเดเลิฟเนี่ยเราทราบกันดีว่าโซชาบอกว่าต้องรอเช็คใช่ไหมครับ แล้วก็มัน ห้าสิบห้าสิบ เอาเป็นว่าเอาชัวร์ที่สุดก็ น่าจะเป็นตัวเซเบ้ลงเล่นเป็นตัวจริงไปก่อนนะครับ ส่วนเฮนรี่แม็กควายเนี่ยก็น่าจะพร้อมนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเตลิสถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นตัวจริงกันไป ด้านขวาเป็นวันบิซาก้าอยู่แล้วนะครับ กลางคู่แน่นอนนะครับ ก็คงจะเป็นแม็กทูนีกับเฟร็ด ที่ทำผลงานได้ดีนะตอนนี้นะครับ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกก็จะเป็นบรูโน่นะครับ ริมเส้นฝั่งขวาจะเป็นฮวนมาต้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ยนะฮะ ก็หลายๆสื่อคาดการณ์ไม่เหมือนกัน บางสื่อบอกว่าคาวานี่ บางสื่อบอกว่ามักซิยาว แล้วก็ด้านซ้ายเป็นแรดฟอร์ดนะครับ แรดฟอร์ดก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ นะ ต้องบอกอย่างนี้ครับ บางทีอาจจะเป็นเดนเน่เจมก็ได้นะครับ เพราะว่าบางสื่อเขาให้ข้อมูลมาว่าที่เป็นเดนเน่เจมเนี่ย เพราะว่าแรดฟอร์ดแบบมีอาการนะครับ นี่คือคนแรก ส่วนคนที่สองครับ ก็คาดมาก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ คล้ายๆกัน แต่ว่ามีความแตกต่างก็คืออาจจะใส่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ย ไปเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับ ก็เป็นสไตล์แบบพวนมาต้านะ แบบหน้าขวาแล้วกัน คือยืนด้านขวาแต่ว่าหุบเข้ามาตรงกลาง นะครับ จะมองเป็นแบบ สี่สี่สอง แบบไดมอนด์ก็ได้ ผมว่าอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือแผนที่สองนะครับ แผนที่สามครับ นักข่าวคนสุดท้ายนะฮะ ก็ จัดมาเป็นแบบนี้ครับ ก็มีคาวานี่ มีมักซิยาวเป็นด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาเป็นฮวนมาต้า แล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นบรูโน่นะครับ แล้วก็มิดฟิลด์คู่เนี่ยนะฮะ เป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับเฟร็ดนะครับ ก็อาจจะพักแม็กโทมินีไปเพราะว่าไปกำศึกทีมชาติมานะครับ ก็รอดูกันนะฮะในเรื่องของการจัดทัพ แต่ว่าผมคิดว่า ประมาณนี้นะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะออกมาประมาณนี้ ในเรื่องของตัวผู้เล่นมันคาดการณ์ได้ยากอยู่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไป ก็ คือที่บอกว่ามันคาดการณ์ได้ยากเพราะว่านักเตะมันมีอาการบาดเจ็บนะฮะ เราต้องทำใจในเรื่องนี้ด้วย มันก็เลย การันตีไม่ได้ว่าใครจะลงบ้างนะครับ หรือว่าอะไรอย่างไรนะครับ เรามาเข้าสู่ประเด็นต่อไปกันดีกว่านะครับ สี่ประเด็นที่แมนยู ต้องทำนะครับหรือว่าสี่ประเด็นก่อนเกมแล้วกันจะพูดว่าต้องทำก็ไม่ใช่เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มเกมนะครับเป็นสี่ประเด็นที่เรามาเคาะกันก่อนเกมที่เราจะเจอกับเวสต์บรอมนั่นเองนะครับเรื่องแรกครับใครจะเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ครับ ยังเป็นข้อสงสัยกันอยู่นะครับระหว่างตวนเซเบ้กับดินเดนเลิฟนะฮะซึ่งทั้งคู่ก็ จะว่าไปแล้วดินเดนเลิฟเนี่ย คือก็สามารถเป็นตัวจริงได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นตัวจริงประจำนะครับตัวเซเบ้ก็น่าสนใจถึงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดในเกมที่เขาลงล่าสุดก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าลินเดเลิฟมีอาการบาดเจ็บ รบกวนบางทีอาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเซเบ้ก็ได้หรือว่าอะไรอย่างไรนะครับหรือว่าจะ ฝืนใช้ลินเดเลิฟไปก่อนนะครับก็รอติดตามกันนะฮะนี่คือประเด็นเรื่องแรกสองครับก็คือระบบการเล่นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนครับ หลายๆเกมที่ผ่านมาโซชามีการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นบ่อยครั้งครับในช่วงซีซั่นใหม่นี้ครับทั้ง สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหลัง สาม สี่ สี่ สอง แบบ diamond ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับก็รอดูกันว่าเกมวันนี้จะมีการกลับมาใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมอีกครั้งไหมนะครับหรือว่าจะปรับเปลี่ยนไปเป็น สาม ห้า สอง หรือว่า สี่ สี่ สอง แบบ diamond นะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บของนักเตะด้วย ประเด็นที่สามครับก็คือเอเดนสันคาวานี่นะครับจะได้รับโอกาสหรือเปล่าเพราะว่า ก็ต้องมาตรวจโควิดดูก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของกองหน้าหลายๆคนก็ยังไม่พร้อมด้วยมาร์ซิยาลก็มีอาการบาดเจ็บ นะครับแล้วก็ในส่วนของเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็ในส่วนของแรดฟอร์ดก็พอๆกันครับความฟิต ห้าสิบ ห้าสิบ มากตอนนี้ยังการันตีไม่ได้แต่ว่ามาร์ซิยาลเนี่ยนะฮะ คือข่าวมันหลายๆสื่อบอกว่าน่าจะพร้อมนะครับถ้ามาร์ซิยาลพร้อมแล้วก็คาวานี่ต้องมาโดนกักตัวแบบนี้ก็น่าจะเป็นมาร์ซิยาลไปก่อนคือต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะการันตีว่าจะเป็นคาวานี่ นะครับแต่ว่าพอคาวานี่แคมป์ทีมชาติอุรุกวัยเนี่ยมีการตรวจโควิด สิบเก้า เจอหลายคนเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับณตอนนี้นะฮะ แล้วก็ประเด็นที่สี่นะครับก็คือกองกลางครับจะจัดแบบไหนในเกมนัดนี้ฮะดูทรงแล้วผมคิดว่าก็น่าจะเป็นแบบเดิมอยู่ละบรูโน่ก็คือตัวเลือกแรกอยู่แล้วแต่ว่าอีกสองคนจะเป็นใครนะครับซึ่ง อ่ะหลักๆก็น่าจะเป็นแม็กโทเมเนกับเฟดไปก่อนแต่ถ้าเกิดอยาก rotation เพราะว่าโปรแกรมมันแน่นนะฮะเพิ่งเสร็จทีมชาติแล้วก็มาเตะบอลในลีกต่อเนี่ยมันก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้อาจจะเป็นแม็กโทเมเนกับบ็อกบาหรือว่าบ็อกบากับเฟดหรือว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับมาติดหรือเปล่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับก็ติดตามดูนะฮะ สำหรับประเด็นต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็จบกันไปนะตีสามนะครับอย่าพลาดชมแล้วกันนะครับอย่าลืมดูนะนะครับเราเจอเวสต์บอม แล้วก็เรื่องราวของทางโอเลกุน่าโซชาครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงเจ้าหนูเมสันกรีนวูดซะหน่อยนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยมีข่าวดราม่าค่อนข้างเยอะนะครับทั้งภายในสนามแล้วก็นอกสนามเนาะภายในสนามก็เอ่อจะพูดว่าภายในสนามก็ ไม่ถูกซะทีเดียวหมายถึงว่าภายในสโมสรอ่ะภายในสโมสรเนี่ยก็มีปัญหาดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของการมาซ้อมนู่นนี่นั่นหลายๆสื่อก็เล่นข่าวดราม่ามานะครับ เอ่อทางโซชาก็การันตีความเชื่อมั่นนะครับว่าดาวรุ่งรายนี้ยังสามารถเรียกฟอร์มเก่งๆกลับมาได้ นะครับนั่นคือสิ่งที่โซชาเนี่ยเชื่อมั่นในเด็กคนนี้นะครับแล้วก็เขาเนี่ยได้เห็นข่าวนะซึ่งโซชาเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเมสันกรีนวูดด้วยนะครับโซชาก็บอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาทำประตูในทีมชุดใหญ่ไปแล้วสิบเก้าประตูได้เขาลงเล่นในนัดแรกในสีเสื้อทีมชาติอังกฤษแล้วก็ทำประตูแรกได้เรียบร้อยแล้วให้กับทีมชาติชุดไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีเขามีการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมมากครับแน่นอนว่ามันมีการพาดหัวข่าวหรือว่าเล่นประเด็นเนี่ยเต็มไปหมดเมื่อเขาทำประตูได้รวมถึงการไม่ได้ลงเล่นซึ่งจริงๆแล้วทุกคนต่างมีสิทธิ์ที่จะป่วยกันทั้งนั้นแหละ และถ้าคุณเนี่ยไม่สบายคุณก็ไม่สามารถลงซ้อมได้ผมไม่เคยสงสัยในตัวของเด็กคนนี้เขาเป็นนักเตะที่ดีมีความคิดที่ดีแล้วก็ผมมีความสุขมากๆที่เห็นเขาลงสนามนะครับนะคือ เหมือนกับโซชาพยายามเจาะประเด็นไปที่อาการป่วย นะครับโซชาพยายามจี้ไปว่าอาการป่วยเนี่ยของเมสันกรีนวูดเนี่ยมันป่วยจริงๆแต่ว่า มันมีบางสื่อถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นดิแอตแลนติกเนี่ยเล่นข่าวออกมานะครับว่าจริงๆเนี่ยเมสันกรีนวูดเนี่ยไม่ได้ป่วยนะครับคือที่โซชาให้สัมภาษณ์แบบนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการดัดนิสัยเจ้าหนูรายนี้นะครับจริงๆไม่ได้ป่วยอะไรหรอกนะครับก็มาซ้อมตามปกติแต่ว่าเป็นการดัดนิสัยว่าเฮ้ยต่อไปคุณต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับ เหมือนกับโซชาให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับเป็นการเน้นย้ำว่าเฮ้ยป่วยจริงๆเชื่อผมเถอะเชื่อผมเถอะว่ามันป่วยจริงๆมันลงซ้อมไม่ได้มันลงเล่นไม่ได้จะให้ทำอย่างไรนะครับก็อันนี้เคลียร์เหมือนกันนะโซชาออกมาพูดแบบนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรโดยตรงนะครับล่าสุดสโมสรก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องของการโจมตีจากทางอาชญากรทางไซเบอร์แต่ว่าสโมสรยืนยันนะครับว่าได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางสโมสรเนี่ยได้มีการประกาศนะครับว่าทางสโมสร Manchester United เนี่ยสามารถยืนยันได้ว่าสโมสรได้ประสบกับการโจมตีทางไซเบอร์ในระบบของเรานะครับแต่ว่าทุกอย่างมันดำเนินการอย่างรวดเร็วแล้วมีการควบคุมการโจมตีแล้วก็กำลังทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบเหตุการณ์แล้วก็ ลดการหยุดชะงักของ ไอ ที ที่กำลังดำเนินงานอยู่นะครับคือแบบ พอรู้ว่าโดนเจาะระบบโดนโจมตีทางสโมสรแก้ไขทันทีไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นนะครับ รับมือได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับประเด็นเกี่ยวกับนิคลาสซูเล่นะครับแนวรับตัวเก่งของบาเยิร์นนะครับก็มีการตีข่าวมาจากคริสเตียนฟอลนะฮะ tier หนึ่งจากฝั่งเยอรมันนะครับ นักข่าวคนนี้ก็เคยมาเล่นข่าวกับหลายๆดีลนะที่เกิดขึ้นในดีลของนักเตะที่อยู่ลีกเยอรมันย้ายทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้เป็นแบบ นักข่าวที่ได้รับการยกย่องมาแล้วแล้วก็มีการแบบว่าพูดถึงเยอะมากนะครับซึ่งคริสเตียนฟอลของสปอร์ตบิลเนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงครับที่นิคลาสซูเล่เนี่ยมีความฝันที่จะได้ลงเล่นให้กับ Manchester United สักวันหนึ่งนะฮะนี่คือแหล่งข่าวแบบ จาก tier หนึ่งจากฝั่งเยอรมันพูดกันออกมานะครับซึ่งแมนยูเคยมีข่าวกับซูเล่มาแล้วนะครับแต่ว่ามันนานมาแล้วนานมากๆเลยครับแล้วก็กลับมามีข่าวอีกครั้ง นะครับก็ เออมันก็น่าสนใจอยู่นะนะครับสำหรับโซเล่เนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปีแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางบาเยิร์นเนี่ยจะยอมปล่อยไหมเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเป็นแกนหลักของเขาด้วยไม่ใช่หรอนะครับก็ลงเล่นไปทั้งหมด เก้า เกมแล้วรวมกันทุกรายการในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับ โอเคครับก็สัญญาน่าสนใจนะเหลือสองปีนะครับถ้าสนใจไปยื่นซื้อก็ อาจจะไม่ต้องโกงราคาเยอะก็ได้ นะครับแต่ว่าจะง่ายไหมล่ะเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เรื่องราวของรีออนเบลลี่กันหน่อยนะครับก็นักเตะรายนี้เคยเป็นตัวเลือกของ Manchester United มาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เราจะได้เห็นข่าวกันครับว่าตัวเลือกสำรองของเจดอนซานโชนะครับก็มีรีออนเบลลี่อยู่ในเรดาร์หรือว่าอยู่ในความสนใจของแมนยูด้วย นะครับซึ่ง มีการแนะนำจากหลายๆสื่อครับว่าแมนยูเนี่ยควรที่จะกลับมามองรีออนเบลลี่อีกครั้งนะครับด้วยเหตุผลอย่างไร ในช่วงซีซั่นก่อนนะครับมันพอเข้าใจได้ว่าทำไม ลีออนเบลลี่เนี่ยไม่ได้เป็น ที่สนใจของแมนยูมากที่สุดนะครับแต่ว่าอยู่ในเรดาร์นะแต่ว่าไม่ได้แบบมาเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆเพราะว่าทางลีออนเบลลี่เนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับในช่วงซีซั่นก่อนเขาทำไปหกประตูกับอีกสามแอสซิสต์ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแต่ว่าพอซีซั่นใหม่นะฮะเริ่มต้นขึ้นมาเขาก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นเขาก็เริ่มที่จะทำประตูได้แบบต่อเนื่องแล้วก็แอสซิสต์ได้แบบต่อเนื่องคือแบบเป็นคนละคนเลยจากซีซั่นก่อนนะครับคือจริงๆดาวรุ่งรายนี้ต้องบอกว่าตอนดันขึ้นมาใหม่ๆตอนดังมาใหม่ๆเนี่ยนะครับฟอร์มดีอยู่แล้วแต่ว่ามันมีช่วงแบบกราฟลงบ้างก็เป็นเรื่องปกติตอนนี้กราฟขึ้นแหละนะครับแล้วก็ อีกเหตุผลสำคัญก็คือ แมนยูควรให้ความสนใจนักเตะรายนี้เพราะว่าค่าตัวไม่สูงจนเกินไปครับประมาณสี่สิบล้านปอนด์ได้ประมาณนั้น อายุก็ประมาณยี่สิบสามปี แล้วก็เป็นอายุที่ใกล้เคียงกับแนวรุกของแมนยูอย่าง แรดฟอร์ดหรือว่ามักซิยาด้วยรุ่นราวคราวเดียวกันประมาณนั้นนะครับแล้วก็นักเตะรายนี้แน่นอนครับความสามารถเป็น แนวรุกตัวริมเส้นขาลุยอยู่แล้วนะครับมีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวมีความเร็วนะครับเล่นแบบดุดันมากถ้าใครได้ชมฟอร์มของเอ่อเด็กคนนี้นะครับแนวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้แล้วก็เรื่องของความสามารถที่สามารถโยกไปเล่นเป็นตัวริมเส้นด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้เหมือนกันซึ่งด้วยคุณสมบัติแบบนี้นะครับแล้วก็ในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์มันถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะที่แมนยูอาจจะ กลับมาให้ความสนใจรีออนแบลลี่อีกครั้งก็ได้ในช่วงมกราคมแล้วก็ถือว่าอาจจะเป็นการประหยัดเงินอีกด้วยนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าอย่างแรกครับรีออนแบลลี่ต้องรักษา ฟอร์มการเล่นแบบสม่ำเสมอไปก่อนจนถึงช่วงกลางซีซั่นหรือว่าช่วงมกราคมนะครับให้มันเตะตามแมนยูหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องราวของเดนเน่เจมส์กันหน่อยนะครับก็มีรายงานออกมาแบบต่อเนื่องถึงแม้ว่าเดนเน่เจมส์จะออกมาการันตีแล้วนะครับว่าเขายังแฮปปี้ดีแล้วก็พร้อมที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปแต่ว่าข่าวเนี่ยของสื่ออังกฤษก็ โยงมาเรื่อยๆครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเดนเน่เจมส์ในช่วงมกราคมนี้ให้ได้แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นคำสั่งของคาร์โลอันเชลติอะนะฮะผู้จัดการทีมของทางเอเวอร์ตันที่ต้องการนักเตะรายนี้ฮะต้องการนักเตะรายนี้มาเป็น backup ให้กับริชาร์ลิซอนนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่มีการเล่นกันออกมานะครับก็ติดตามกันดูนะครับ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของทางคริส สมอลลิงนะครับคริส สมอลลิงก็ให้สัมภาษณ์ย้อนหลังมานะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาก็ยังเคือง Manchester United ไม่หายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือแมนยูก็น่าจะปล่อยตั้งแต่ช่วงต้นอของซัมเมอร์หรือว่าช่วงต้นของตลาดซื้อขายนักเตะแต่แมนยูเนี่ยยื้อมาจนถึงช่วงวันท้ายๆของซัมเมอร์ทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่า เเขาต้องขายหรือว่าคริส สมอลลิงเขาก็ทราบเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยไม่มีอนาคตกับแมนยูแน่นอนแล้วก็ต้องการย้ายแต่ไม่รู้ว่าจะยื้อไปทำไม นะครับแล้วก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันย่ำแย่จนถึงวันสุดท้ายอะนะครับจริงๆน่าจะปล่อยตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์อย่างที่ผมเคยพูดไปละนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาผมเคยพูดว่าทำไมไม่รีบปล่อยสมอลลิงถ้านักเตะต้องการย้ายนะครับคือคุณอยากให้นักเตะอยู่อ่ะโอเคเข้าใจแต่ว่านักเตะมันไม่มีใจแล้วก็ต้องปล่อยไปแต่อันนี้ยื้อครับยื้อให้ได้ค่าตัวแต่สุดท้ายก็ได้ค่าตัวเท่าเดิมนั่นแหละค่าตัวก็เท่ากับที่โรม่ายื่นมาแรกๆนะฮะไม่เกินยี่สิบล้านปอนด์จริงๆแมนยูต้องการประมาณยี่สิบห้าล้านแต่ว่าได้ประมาณเอ่อไม่เกินยี่สิบล้านปอนด์แล้วกันประมาณสิบห้าจนถึงสิบแปดล้านปอนด์นะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับหยิบยกมาพูดถึงกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ